สวัสดีค่ะกอยจากเพจบ้านนี้มีรักนะคะ วันนี้จะพามาชมกับบ้านเดี่ยวมัณฑนา อ่อนนุช-วงแหวน 5 นะคะ โครงการนี้นะคะเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ อยู่ใกล้กับเมกะและอีเกียบางนานะคะ บ้านหลังนี้นะคะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ขนาด 51 ตารางวา 145 ตารางเมตรนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นของ Land and House นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะว่าบ้านนี้เป็นยังไง ไปกันค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าทางทิศเหนือค่ะ บริเวณลานจอดรถสามารถจอดรถได้2คัน และทำหลังคาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มุมหน้าบ้านปลูกต้นไม้ไว้อย่างสวยงาม เราสามารถจัดเป็นมุมพักผ่อนนั่งอ่านสื่อเล็กๆได้เลยนะคะ ด้านข้างทั้งสองข้างมีทางเดินเชื่อมต่อกันได้รอบบ้าน ส่วนนี้เป็นด้านหลังบ้าน ใช้เป็นโซนซักล้างหรือพื้นที่อเนกประสงค์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ พอเข้ามาแล้วจะพบกับห้องแรกนั่นคือห้องนั่งเล่นที่มีขนาดกำลังดี ในส่วนถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารที่อยู่ติดกับห้องครัว สำหรับฝ้าเพดานชั้นหนึ่งได้มีการตกแต่งเป็นฝ้าหลุมฝังไฟไว้อย่างสวยงาม บริเวณนี้นะคะเป็นห้องครัวค่ะ ในห้องครัวจะทำตู้ built-in เก็บของไว้เยอะมากๆเลยค่ะทำให้เราสามารถจัดของต่างๆได้เป็นสัดส่วนได้ดียิ่งขึ้น มีเครื่องดูดควันไว้พร้อมใช้งาน ตรงนี้เปิดประตูออกไปจะพบกับโซนซักล้าง หรือพื้นที่อเนกประสงค์ด้านหลังบ้านค่ะ สำหรับห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นหนึ่งค่ะ เราสามารถปรับเป็นห้องทำงานแบบนี้ หรือปรับเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันได ถัดมาจะพบกับห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ มีบริเวณสำหรับอาบน้ำด้วยนะคะ เราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ โถงบันไดมีช่องรับแสงทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบาย พอขึ้นมาแล้วจะพบกับห้องนอนสองห้องนะคะ ด้านขวามือจะเป็นห้องนอนเล็ก ในห้องนี้จะมีหน้าต่างและมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำจะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราไปดูห้อง master bedroom ห้องนอนขนาดใหญ่ของบ้านหลังนี้กันค่ะ ห้องนอนห้องนี้ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม มีทางเดินออกไปที่ระเบียงหน้าบ้าน และยังมี walk-in closet ที่เชื่อมต่อไปยังห้องน้ำได้ด้วยค่ะ ในห้องนี้ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ คือการทำ built-in ที่เป็นตู้เก็บของจำนวนมาก ทำให้เราสามารถจัดเก็บสิ่งของได้เป็นสัดส่วนอย่างดี รับรองว่าถ้าใครได้บ้านหลังนี้ไปจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นบ้านที่ขนาดกำลังดีแล้วก็เจ้าของตกแต่งไว้อย่างดีมากๆเลยค่ะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะแท็กมาที่ LINE แอดนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะคะ Home Sweet Home บ้านนี้มีรักของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
5 4 3 2
เฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บ
อ่ะได้
แล้วก็เป็นบ้านที่ขนาดกำลังดีเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ได้ปะวะได้ปะวะสามารถเก็บของได้เยอะ แล้วก็ทำให้บ้านไม่รกนะคะ